ผมชื่อต้นกล้าเด็กใหม่จากสกลนคร เพิ่งย้ายตามแม่มาอยู่ที่สุราษฎร์ธานี ผมกลัวจะไม่มีเพื่อน กลัวจะไม่มีของกินอร่อยๆ โอ๊ย กลัวไปหมดนั่นแหละ
หลังจากนี้ท้ายคาบนะครับท้ายคาบเวลาที่เหลือคุณครูก็จะให้นักเรียนนั้นทำกิจกรรม นะแบ่งกลุ่มในการทำกิจกรรมออกเป็น4กิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับอาหารภาคใต้นี่แหละครับ4กลุ่ม
เฮ้ย นี่ก็น่ากลัวเหมือนกัน กลัวจะไม่มีกลุ่มอยู่
เอ มีอะไรให้กินไหมนะหิวจัง
นี่มันผัดเส้นอะไร สีส้มๆ น่าจะเผ็ด เอาก็เอาวะ ลองกินดู หกหมดเลย ทั้งอดทั้งอายเลยเรา เฮ้ย
ต้นกล้าไม่ต้องเสียใจไปนะกินของเราก็ได้
ลองกินสิ
กินสิอร่อย
อร่อยนะ
ใช่
อร่อยไหม
อร่อย
ก็วันศุกร์แล้วนะ พวกเธอคิดอะไรได้บ้างเหรอ
ข้าวยำหรือแกงไตปลาดีนะ
แต่ฉันได้ยินว่ากลุ่มไอรินกับกลุ่มแพ้เขาเลือกแล้วนะ
ถ้างั้นเอาผัดไทยท่าฉางที่ว่าเราเอามาให้เธอชิมได้ไหม
ได้สิฉันก็ชอบ ดีไหมเจเค
นู่นไงต้นกล้าเดินมานู่นแล้วชวนเขาเข้ากลุ่มกันไหม
ได้สิ แต่เขาดูเหมือน
ไม่ค่อยชอบผัดไทยนะ
จะ แต่ยังไงเขาก็ต้องชอบแหละ เพราะว่าเราเอาอันนี้แล้ว
ใช่แล้วเขาก็ยังไม่มีกลุ่มอีกด้วย
ใช่ไปกินกันเถอะ ต้นกล้าต้นกล้า
ต้นกล้า
นี่เร็ว
อะไร เธอเข้ากลุ่มเราไหม
ก็ได้นะ แล้วทำอะไรล่ะ ผัดไทย
ฉันทำผัดไทยน่ะ
อ๋อ ก็ได้
โอเค
โอเค
งั้นมาอยู่กลุ่มเรานะ
ได้
อ้าวสวัสดีพวกเธอ
อ้าว สวัสดีจ้าลูกๆไปไปไปขึ้นบ้านกันเดี๋ยวเราจะไปหัดทำผัดไทยกันนะ ไป ขึ้นบ้านกัน
จะไปเที่ยวไหนกันล่ะที่วันหยุดปีใหม่อ่ะ
พ่อแม่เราจะพาไปเกาะสมุยน่ะ
ส่วนต้นกล้าล่ะ
แม่เราอ่ะจะพาเราไปเยี่ยมยายที่สกลนครน่ะเราคิดถึงยายจะแย่ล่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนมาเล่าประสบการณ์นะคะ ในช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมานะคะอ้าวเริ่มเล่าได้เลย อ้าวต้นกล้า
วันปีใหม่ที่ผ่านมาผมไปเยี่ยมยายที่สกลนครผมไปวิ่งเล่นในทุ่งนา และทำผัดไทยกินกับยาย มีความสุขมากๆเลยครับ เราทำผัดไทยท่าฉางด้วยกัน และเอามากินกับข้าวเหนียวส้มตำสบอ
แซ่บหลาย
อร่อยมากๆเลย
เฮ้ยต้นกล้าชอบกินผัดไทยนี่นา
ใช่แล้วผมชอบกินผัดไทยท่าฉางที่สุดเลย ตั้งแต่ผมย้ายมาสุราษฎร์ธานี ก็ได้ลองทานผัดไทยท่าฉางของที่นี่ ผมก็ไม่กังวลอีกต่อไป ผมคิดว่าคนเราต้องลองอะไรใหม่ๆ และปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่นนั้น แถมผมยังได้เผยแพร่ผัดไทยท่าฉาง ของชาวสุราษฎร์ธานี ไปให้ชาวสกลนครได้ลองทานคู่กับส้มตำที่เป็นอาหารถิ่นของคนอีสาน และตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะทำผัดไทยให้ทุกคนได้ลองทานแล้วครับ